มีอะไรจะบอกฝากบอกพี่บอลไหมบอกว่าผมชอบพี่บอลมากเลยนะครับอุ้ยอะไรเง้อผมเป็นแฟนบอยพี่บอลนะครับนงล่ะมาอพี่ลมาอย่างนี้แต่ตอนนี้โดนแบบโดนมตกมากเลยชอบบอลไม่รู้หนูนัมเบอรวันเสื้อเหลืองอ่ะครับอีบอกให้ ไม่คือจริงอ่ะชอบชอบชอบเท่าพี่บอครับผมเองพี่บอตอนไปที่เชียงใหม่้วเจอคนพี่บอคนชื่อบอด้วยนะไปสนทั์แล้วเจอเขาผมคนคนน่าั้น่าักมากรูปแบบแม่ดท่ยวเวิรน่ารักกได้ไย

เยอะอย่างเดี๋ยวยูนี่ยังไงครับเดี๋ยวก่อนไม่คือคือเนื่องจากเราแบบว่าเห็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ดูจากซีรีส์หรือเเหล่ย่างเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเฟรลลี่แล้วก็มีพลังงานบวกนียครับก็เลยชื่นชอบแล้ว